สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาดูที่ดินโครงการบ้านสวนคลองสิบค่ะ เป็นโครงการที่มีระบบสาธารณูปโภคครบครัน มีไฟฟ้าประปาถนนคอนกรีตกว้าง สิบสอง เมตร โครงการบ้านสวนคลองสิบ เหมาะสำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ดินปลูกสร้างบ้านพักอาศัยเนื้อที่ หกสิบสองจุดห้า ตารางวานะคะ ด้านหลังของโครงการจะเป็นบ่อน้ำนะคะ เป็นที่ข้างเคียงค่ะ สำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ดินที่จะสร้างบ้านนะคะ ติดต่อรัก ศูนย์ เก้า สอง สอง เก้า แปด สอง แปด สาม เก้า ได้เลยนะคะตรงนี้นะคะเป็นแปลง เอฟ สิบสี่ เนื้อที่ หกสิบสองจุดห้า ตารางวา ด้านหลังของแปลงนะคะเป็นทุ่งนาค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจสร้างบ้านติดทุ่งนาที่เป็นธรรมชาติ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง เก้า แปด สอง แปด สาม เก้า ได้นะคะ โปรดติดตามเราจะมีคลิปใหม่ๆต่อไปอัปเดตที่ดินแปลงใหม่ๆให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ โปรดกดไลค์กดแชร์ ติดตามอัปเดตที่ดินใหม่ๆได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ